สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ห่างหายไปนานเลยค่ะ ไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่บราวแกง แกงไก่ค่ะ แกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้เปรี้ยวนะคะ หน่อไม้ส้มนะคะ อันนี้เขาขูดมาเป็นเส้นๆนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันเป็นหน่อไม้เปรี้ยว ซื้อมาขวดหนึ่ง ซื้อมาจากร้านไทยนะคะทุกคน อันนี้เป็นพริกแกงใต้นะคะ แกงแบบคนใต้นะคะทุกคน กำลังหอมเลยค่ะ เดี๋ยวพี่บ่าวชิมนะ ชิมกับจวักเลยค่ะทุกคน อืม ได้แล้ว รสชาติ เพื่อนๆเป็นยังไงกันมั่งคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน คิดถึงทุกคนนะคะ